Catch 'em all.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้หามาแจกกันแล้วครับ วันนี้จะเป็น แจก modtruck นะครับ mod รถนะครับทุกคน เอาละฮะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรถกันนะครับ หรือว่าเราจะไปดูว่ารถมันจะสวยถูกอกถูกใจเราหรือเปล่านะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้ สิบ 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 กว่าคนแล้ว สิบแปด สิบเก้า คนแล้วนะทุกคน เรากำลังจะเติบโต อะไรพูดมากเราเพลงไปดีกว่า เล่นมาเยอะแล้ว โอเคครับ นะฮะ ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะ ตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งจุดสามแปด นะครับ เป็น VW VW นะ อ่า ก็โหลดมาแล้วก็ ปกตินะครับ แตกไฟล์ ก็ได้ไฟล์มาแล้ว เข้าไปดู ว้าว มีไฟล์สองตัวนะฮะทุกคน ก็ copy เหมือนเดิม ผม copy เหมือนเดิม ครับ ลงเสร็จแล้วเราก็เข้าเกมไปดูกันเลยดีกว่า นี่ mod เรา อ่า นี่แหละ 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 ก็ double click นะฮะ ลง confirm เลย เข้าเกมไปดูกันครับ ก็มานี่นะฮะ ซื้อรถครับผม แล้วก็มาตรงนี้นะฮะทุกคน นี่นะ VW เรา จะเป็นแมนตรงตัวนี้นะฮะ
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the Distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. Find you in my
เอาละฮะสำหรับหามาแจกวันนี้นะฮะ คลิปของเราก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ แต่เครื่องมันไม่มีให้เลือกเยอะนะ มันไม่ค่อยมีแบบแรงๆนะทุกคน ก็เหมาะสำหรับเล่นแบบเอ่อแบบเดิมๆนะฮะ ถ้าแมป <laughs> ธีมแบบนี้ก็จะขึ้นยากหน่อยนะฮะ เอาละครับสำหรับก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ ขอความกรุณานะฮะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้หา รถสวยๆ หรือว่าหาแผนที่สวยๆ มาให้ทุกคนไว้ได้เล่นกันนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม